เมื่อคืนฝนตกเด้ ไฮ่นาก็มีน้ำหงซะละ อันนี้พระอาทิตย์ตกดินยามแลงนี่เนี่ย พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน หว่านข้าวแล้วแล้วก็มีฝนตกมาใส่ แล้วทีนี้ก็สิ ข้าวก็สิเกิดได้บัดนี้ ทุ่งนาก็สิเป็นสีเขียว เอานอน นอน นอน ไม่รอกันเลย <laughs> อย่าง เด็กน้อยชอบมานั่งเล่นโพนขามนะคะ เนี่ย เด็กน้อยชอบมาเล่นโพนขามเนี่ย อู้ น้ำเยอะ น้ำเยอะ